เอาละครับกับอยู่ผมนะครับ Futasuki ตอนนี้เราอยู่ในเกม Onimusha ทู ขอเปลี่ยน เพราะว่าต้องกินยา เผื่อไว้ โอเคห้องนั้นจัดการอู้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย รีบไปจ้าอะไรวะนะ อ้าวแมปโอเค แสดงว่ามันต้องมีตัวเพื่อนเราเหรอหรือยังไงวะนะ โอ้ย
I'll give you a hand.
ก็ตร เดี๋ยวช่วยเอง เฮ้ยไอ้เหี้ยบังกูเนี่ย ขอบคุณมาก Kotaro โอ้ แต่กูอยากได้
See you next time.
โอยู อ่ะ เจอกันรอบหน้าเด้อ Cherry Blossom Key เอ้า What ทำไมกูกลับมานี่ล่ะ อุ้ยเหี้ย อ๋อเหี้ยเอ้ย นี่แหละที่กูต้องการอยากได้ โอ้ย มาแม่ อืม โอ้โอ้ อืม ขอบคุณครับ เอ้า
Kotaro!
Kotaro
Hello again, Jubei.
สวัสดีจูเบ
Enemies are coming. There are many.
ศัตรูกำลังมา เยอะเลย
I will use a Fuma bomb.
เดี๋ยวใช้ระเบิดฟูมาเอง เอ้า
Jubei!
เบเบ้ถอยไป
Stay back! <laughs>
เออ กูอยากได้ โอ ยู มากกว่า Kotaro อ่ะ
Stay sharp!
โห ฟูมาบอม
Stay sharp! Stay sharp!
อืม
Watch the bomb! Watch the bomb! Watch the bomb!
โอ้ย
Watch the bomb! Stay sharp!
ทำไมมึงไม่ตายอ่ะ
Watch the bomb!
งงเลยเฮีย เฮ้ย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 
Stay sharp. Watch the bomb.
พอแล้วไหม สนุกมากเลยจูเบ เอานี่ไปสิ โอ้เซนปูมารุขั้นสอง เอ๊ะ เอ้า เข้ามาทำไมวะเนี่ย ฟัก โอ้โห โอ้โอ้โอ้เหี้ย เยอะไป ว้า กูพลาดเอง กูพลาดเอง ไม่ไปไอ้เหี้ยเสียเวลา เฮ้ย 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 อันนี้ไม่เห็น อ๋อ นี่ เอ้ยห้องนี้กูเปิดไม่ได้นี่ อ๋อ มาใช้กับห้องนี้เหรอ โอเค ฮะ Human at food อ๋อ โอเค เออ เฮียอะไรวะเนี่ย กูว่านี้ อืม ง่าย อันนี้ง่าย ง่ายกว่าอันก่อนหน้านี้เยอะเลย อุ้ย กว่าจะได้โอเค ขอบคุณมาก เมื่อกี้กูได้เลยนะ อ๋อ เส้นปูมารุแสดงว่า เส้นปูกูได้แค่ขั้นหนึ่งเหรอ เหมือน โอ้จริงด้วยว่ะ เฮ้ยผิด ขั้นหนึ่งมันค้อนเดถึงจะอัพเป็นเลเวลสอง แต่ถ้าไม่มีสมุด โอ้เดี๋ยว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  โอ้ย ไหนๆก็อยู่ใกล้กันแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Jubei, ready?
โอ้
Jubei, ready?
ต้องขั้นสามเท่านั้นวะ
Jubei, ready? Fuma!
อืม ขอบคุณครับ ออกกูกวนตีน Kotaro ได้ปะ
I will be with you again.
ไอ้เหี้ยได้ดังโง่ เฮ้ย <laughs> ได้เหี้ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
Don't look at me.
อืม ได้ของเยอะเลยวะ โอเค ของให้ โอ ยู ได้ปะวะ อยากเจอ โอ ยู อีกอะ จะเอาของให้ โอ ยู เนี่ยแม่งไง What? ม่วงนับปะวะ ไอเคียไม่นับ โอเค เอ้ย อืม อืม มันมีเดินมาตัวหนึ่งว่ะ อ๋อ มันชาร์จไวขึ้นปะ แม่งชาร์จไวขึ้นด้วย โอเค ก็ดีนะ ชาร์จไวขึ้น ไปจ้า อันนี้ใช้อะไรอ่ะ ใช้นี่แน่เลย โอ้โหเชี่ย เวนเปลืองเลือดเลยกู หืม ถ้าเราต้องไอ้นั่นแน่เลย เฮ้ย อันนี้คือกลับที่เดิมเหรอ ไม่ไม่ไม่ มันมีทางไปต่อนี่ ไอ้เหี้ย กูจะ ขอไม่สู้ไอ้เหี้ยนี่แล้วกัน พวกปลาเวน ปลาปิกา ทุย <laughs> ขอโทษ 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 แม่งต้องเล่นว่ะ เอ้ย หืม ไอ้ไง โอ้โอ้ อืม โอเค โอ้ย อัพเสื้อได้แล้ว ทางนี้ คืออะไรไม่รู้ เห็นอะไรแปลกๆที่ไม่ใช่ ไอ้นั่นฟันไว้ก่อน เฮ้ คืออะไรวะ อุ้ย Hunting Schedule ไปรอด เยี่ยม โคตรเท่ เดี๋ยวอัพข้างล่างให้ครบก่อน โห เกาะขานี่แม่งอัพอย่างเร็ว เวน ให้กูไปไหนเนี่ย อ่ะไป รอเหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ย โยนทิ้งไหม อ๋อ โอ้โอ้ โอ้โห กูไม่ได้ดูที่อะไรสักอย่าง อืม ห่วย มึงทำกูดูแย่แล้วนะไอ้พวกเวรนี่ โอ้โห โอ้โอ้โอ้
I'll give you a hand.
เอ้ย ได้ที่เวนนะ Golden Evil Statue ที่อะไรเนี่ย Book of Fortune Bars ตัวเหี้ยอะไรวะ Hardware โอเค มีอีกไหม อืม อืม เอาสักทีเวน
That was nothing!
ไม่อยากได้มึงอะอยากได้ โอ ยู อะ เศร้า เอ้า ไปต่อไม่ได้ด้วย อะไรวะ เอากูมาทำไมเนี่ย อืมการแม่ง ควย เอามึงฆ่ามาเร็วเนาะ กลับห้องเดิม เฮ้ย โอ้ อืม มา ไอ้สัตว์ทีนี้นะง่าย ทีตัวเกาะเงินระยากเวน เอ้า โอ้ อืม อ่าโทษ พวกเฮียนี่กูไม่ยุ่งนะ กลับ ปราสาทเอ๊ะกลับไม่ใช่ปราสาทกลับเกาะ เหรอ หรือยังไงวะเอ้า เฮ้ กูมาไหนเนี่ย ที่ใหม่เหรอ เอ่อ ต้องลงนี่หรือขึ้นนี่วะ เอาขึ้นเอาแล้วกัน กูไม่รู้เว้ยเอาติด ขอบคุณมาก ก็ต้องลง อะไรวะนะ โอ้เหี้ย อ๋อ อ๋อ โอ้ย เอา โอ้โอ้ ทำไมแม่งเริ่มตัวม่วงมาเรื่อยๆวะ กูไปละ <laughs> ถ้ามึงขึ้นมาจากใต้ดินอะ What? เอ้า
What are you doing?
พวกมึงทำอะไรเนี่ยหยุด โว้ย
Don't stop me, you don't know this woman!
อย่าหยุดฉัน นายไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้หรอก มึงช่วยไปฟันไกลๆกันหน่อยดิ
Wait!
เดี๋ยว เอ้าห้องแห่งความลับเฉย
There must be a trick.
น่าจะมีกลอะไรบางอย่าง
Yeah. Huh?
หืม
I got it!
ได้แล้ว
I won't let her get away.
ไม่ให้เธอหนีไปหรอก
Kotaro!
Kotaro โว้ย เอ้า What? อะไรโอ้โห กูต้องการสัตว์ เวลาจะใช้อันติก็เปลี่ยนมาใช้ม่วง เฮีย อ่ะ กูให้มึง Kotaro กูให้มึง ให้กูแค่เนี้ย อันนี้มึงจะนั่นไหมวะ
It's just what I've been looking.
โอเค กระสุนกูเยอะ กูไม่แปลกใจเท่าไหร่ ที่เหลือนี่คือแบบ มาโกอิจิ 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 อันนี้โอยูได้อยู่ มาโกอิจิ ไอ้เหี้ย มาโกอิจิอย่างเยอะ แทบไม่มีของ โอ ยู เลยสัตว์ โอ้ย อืม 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 เดี๋ยวนะ คือกูมาจากทางนั้นใช่ไหมหรือยังไงวะ อ๋อ ใช่ กูมาจากทางนี้ แล้วก็ แม่งตีกับ Kotaro โอโย ตราบใดที่กูไม่กดเดินหน้า เอ๊ะ โอ้โห อืม โอ้ย อืม อืม มันทางตรงแม่นบ่ มันเลี้ยวอะไรไม่ได้แม่นบ่ โอเค ไอ้สัส อุ้ย อ๋อ มาแม่ ยัง โอ้โหเป็นมูฟี่ให้กูซะด้วย เอ้า ตัวเดียวปะ จะมีอะไรไหม ไม่มีนะ ไปแล้วนะ โอ้โห ที่เซฟให้กูอย่างนี้ แมปโอ้โหกว่าจะได้เวน อ๋อเหลือทางนู้นยังไปไม่ได้เนาะ yes โอเค งั้นเรามาอัพขาให้จบ ประมาณสิบสองป่ะสิบเอ็ด สิบสองนี่แหละ ขากับแขนเท่ากัน ตัวนี้แม่งล่อไปสิบหก เก็บไว้ก่อน อ่า งั้นเดี๋ยว part นี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ก็แชร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน see you later. Bye.